สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Boss Speed Life นะครับ รายการที่จะมารีวิวรถนะครับ วันนี้ผมเองเนี่ยก็จะมารีวิวรถของทางค่าย Yamaha นะครับ เป็นรถที่เพิ่งมีการเปิดตัวไป เมื่อเดือนธันวาคมปีนี้เนี่ยนะครับ ปี 2016 นี้นะครับ ในงาน Motor Expo ปี 2016 นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเดินดูนะครับรถ ต่างๆ นานานะครับ หลายรุ่นเลยหลายค่ายเลยด้วยนะฮะก็ ไปดูมาครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ล่าสุดไปจบที่ Yamaha ครับนี่ฮะ ไปได้มาอยู่คันหนึ่งนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าM Slash ตัวนี้เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในส่วนเดิมเนี่ยนะครับ M Slash นี่เคยออกมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางค่ายเนี่ยก็ได้มีการผลิตออกมาใหม่นะครับ เป็น ตัวทำใหม่นะครับ ชื่อว่า M Slash Dark Edition นะครับ ก็ส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นคนชอบรถสไตล์ Naked Sport นะครับ ก็เป็นรุ่นนี้เลยทรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนตัวเล็กนะครับขี่ CC รุ่นใหญ่ไปเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่รู้สิ มีเงินถึงมันอาจจะขี่ไม่ได้ก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับในส่วนของ หน้าปัดนะครับ ก็จะมีนะฮะ ไฟนะครับ บอกเกียร์นะครับ บอกระยะทางบอกเวลานะครับ ใครที่อยากจะออกทริปเนี่ยนะฮะก็กดตัวนี้เลยนะครับ นี่ กดค้างไว้เพื่อทำการรีเซ็ตนะครับ ในการที่เราอยากจะใช้งานจับกิโลออกทริปไกลๆนะครับ ก็กดรีเซ็ตไปเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้เพิ่งใช้ไป 183 กิโลนะครับ ในทริปแรกนะฮะ แล้วก็ทริปที่2ผมก็ลองจับดูเล่นๆนะครับ ลองรีเซ็ตดูอย่างนี้มันคืนไม่ได้ก็ เอางี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะบอกตัวบอกน้ำมันนะครับ แล้วก็นะครับ ในเรื่องของสวิตช์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสวิตช์ตามรุ่นพี่เขาไปนะครับ เป็น ตระกูล MT นะครับ ที่มีรุ่นพี่เป็น MT 03 07 หรือ 09 นะครับ ก็ M Slash ก็เป็นหนึ่งในตระกูลของ MT Series นะฮะ ครับผมก็ดันลงนะครับในการสตาร์ทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะปิดเนี่ยก็ดันขึ้นนะครับก็ง่ายดีนะฮะก็โอเคดีนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ M Slash ก็จะแถมมานิดๆหน่อยๆครับ เหมือน เช่นเนี่ย ตัวปิดปลายแฮนด์นะครับ ก็จะชุบเป็นสีน้ำเงินมาให้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ดูสวยดีนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มนะฮะ แล้วก็ สีรถนะครับ จะออกเป็น เทาๆเลยนะครับ ให้มันตรงตามชื่อรถแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ M Slash Dark Edition นะฮะ ก็ทำมาเทาๆนะครับ คาดน้ำเงินเล็กน้อยนะฮะ สวยงามดีนะครับ แล้วก็แถมมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นพวก รูปแบบของโลโก้นะครับ ที่ตัวเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ แต่อันนี้เขาทำเป็นตัวนูนมาให้ก็ สวยงามนะฮะ เป็นดูมิติมีมิติขึ้นมานิดนึงนะฮะโอเคสวยงาม ครับผมรถยังไม่ได้ล้างครับ เพิ่งออกมาใหม่ครับไม่มีเวลาเอาไปล้างนะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยก็จะชุบมาให้นะครับ เป็น สีน้ำเงิน หรือไม่ก็สีม่วง อันนี้ผมไม่แน่ใจช่างมันเถอะ นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ที่จะเอาให้นะครับ ทางนี้อันนี้ทางค่ายนี้เอามาให้เลยนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ที่เขาจะทำมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเดิมหมดเลยนะครับ เหมือนกับM/ ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมาเนี่ยคือเป็นสีแล้วก็เพิ่มชื่อรุ่นนะครับ โอเคก็ดูสวยดีนะผมว่า แล้วก็โช้คเนี่ยจะเป็นโช้คแบบ upside down นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมไปศึกษามาดูเนี่ยโช้ค upside down เนี่ยเขาจะ ให้มากับรุ่นที่มี CC สูงๆนะครับ เพื่อรับแรงกระแทกเวลาที่เราเนี่ย ขับตกหลุมตกอะไร หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยรับแรงผ่อนแรงกระแทกของเราเวลาที่เราขับขี่นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมรถได้อยู่ในขณะที่เราขับรถออกมาเร็วนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะคุ้มค่ามากนะครับ เวลาซื้อรถที่ ที่มี CC น้อยๆแล้วก็ได้โช้คหัวกลับมาแบบนี้นะครับ โดยรวมนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะฮะของ M-Slaz เนี่ยก็จะเป็น เครื่อง 4 วาล์วนะครับ 1 สูบนะฮะ สามารถขับในระยะทางไกลๆได้ก็โอเคสบายเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมีจอดพักบ้างถ้าเกิดว่าไกลเกินไปนะครับ ในระยะกิโล2กิโลในระยะ60 ถึง 120 กิโลเนี่ยถือว่าโอเค2 กิโลคงไม่ขี่กัน ขี่ไปจ่ายตลาด2 กิโล ครับผมตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ จะเป็นของที่มาจากทางค่ายยามาฮ่ามาเลยนะครับ พูดง่ายๆเป็นแบบ standard นะครับพวกผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับรถเพิ่งออกมาใหม่นะฮะ ใครที่กำลังสนใจรุ่น นี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็โอเคนะผมก็สวยดี อยากซื้อก็แนะนำนะครับ เพราะว่ามันก็ขับขี่ง่ายในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่คนจะใช้กันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการที่ ขับขี่แบบ ในเมืองได้สบายนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะฮะ คนทำงานเขาก็จะใช้กันนะฮะ ผมเองก็ใช้อยู่ <laughs> ครับผม ก็ ในตัวส่วนของตัวโหลดเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ อาจจะมีคำถามมาว่า พี่สูงเท่านั้นสูงเท่านี้เนี่ยขี่ได้ไหมหรือว่าผมสูงแค่นั้น ผมสูงแค่นี้เนี่ย ขี่ได้ไหมนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ160นะครับ ในการขี่บิ๊กไบค์เนี่ยนะครับคนสูง160เนี่ยในเครื่องที่150นะครับ cc เนี่ย อาจจะเป็นการขี่ที่ ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ ก็ขี่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีคนที่สูง150ไม่เกิน160ขึ้นไปเนี่ยนะครับ อยากจะไปทำตัวโหลดเนี่ยก็ได้นะครับ ก็ตัวโหลดนะครับ อย่างที่ผมไม่ถ่ายให้ไปดูให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ นะครับ เนี่ยฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไปซื้อตัวโหลดมาได้ครับ ที่ ร้านรถ ที่ไหนก็ได้ครับ ที่เขาขายอะไรนะครับ ทั่วไปนะครับ ก็ถ้ามีความสามารถเราก็ไปเปลี่ยนเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไม่เป็นก็ให้ทางร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนให้นะครับ ก็จะง่ายดี ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมโหลดกันเพียงแค่1นิ้วถึง2นิ้วนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการขับขี่นะครับ แล้วก็คนที่รูปร่างไม่ใหญ่เกินไปนะครับ รูปร่างไม่ใหญ่มากนะฮะก็ขี่ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ยังไม่ได้โหลดนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะครับ แต่ในอนาคตผมเอาไปแต่งแน่นอนนะฮะ เพราะผมซื้อมารถทรงนี้แต่งแล้วมันจะสวยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความอยากได้ของผมมาตั้งนานแล้วนะฮะ นะครับ ส่วนใหญ่คนเนี่ยเลือกที่จะเอาไปปาดเบาะนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการปาดเบาะเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราเมื่อยนะครับ ในระยะ ทางที่เราขับไปไกลๆนะครับ มันทำให้เราเมื่อยง่าย อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเลือกได้เนี่ยให้เลือกไปโหลดดีกว่า เพราะมันไม่ได้สูงมากถึงขนาดกับเราขี่ไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ ผมก็จะมา รีวิวให้ดูใหม่นะครับ หรือว่าแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เดือนหน้าคลิปหน้าเนี่ยผมจะ มา คลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมครับ